ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง มื้อนี้แวะไหว้หลวงพ่อโสธร แวบไปหาค่าเดินทาง จุดหมายปลายทางอยู่กทม.มื้อนี้ถึงฝนสิตก ก็ยังมีลูกค้าพิเศษ แวะมาให้กำลังใจ นักเดินทาง น้องข้าวเหนียว ลูกค้า VIP ลูกค้าพิเศษ
เปิดไฟครับ
มื้อนี้ผมมาทำธุระสำคัญ นั่นก็คือมาปิดตำนาน ห้องเช่าในตำนาน ผมเช่าห้องอยู่หน้ารามมา 23 ปี นี่จะเป็นการปิดตำนานครั้งสำคัญ นี่เป็นห้องเช่าที่ผมผูกพันที่สุดในชีวิต ตั้งแต่ก้าวย่างเข้ามาในกรุงเทพในกทม.นี่เป็นห้องเช่าตั้งแต่สมัยเรียนอยู่หน้าราม นี่ผลงานเก่าๆบอสบาเล่ตั้งแต่ปี 2006 งานเก่าๆสมัยก่อน งานสเก็ตลายเส้น ผมเดินทางตลอด 4-5 ปี
เป็น FC
จังสิได้กลับเข้ามาห้อง
ครับผม
สักครั้งหนึ่ง
ผลงานเก่าๆ เขียนไว้ตั้งปี 2006
23 ปีเต็ม ที่เช่าห้องอยู่หน้าราม มื้อนี้ขอปิดตำนาน เด็กราม โอเคครับ ตื่น เช้าขึ้นมาใหม่ครับ ยังไม่ได้อาบน้ำ แปรงฟันเลยเอารีวิวแบบ หน้าแบบทื่อๆอย่างนี้เลยครับเพิ่งตื่นนอนใหม่ครับผม ว่าที่ห้องมันมีอะไรบ้างมาดูกัน สภาพยังไม่ล้างหน้า <laughs> เอาเลยครับหรือว่าจะทาแป้งขึ้นมา ทาแป้งหน่อย หน้าไม่ล้างแต่ทาแป้งไว้ก่อน สภาพดูดีดูดีขึ้น ของที่มีในห้องก็มันอยู่ในยุคของผมก็มี นี่ครับ ตลับเทป คุณเคย ใช้หรือเปล่าในยุคของคุณ คุณเกิดทันหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆเกิดทันแสดงว่าอยู่ในยุคเดียวกัน นี่คือเทปคาสเซ็ต อันนี้เป็นของ อาจารย์โอครับ ห้องผมไม่ได้กลับมานานผมยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ของที่อยู่ในห้องผมก็มาเก็บใหม่ผมก็เพิ่งรู้ว่าผมมีสิ่งนี้เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างที่ทุกคนเคยใช้ในสมัยทุกคนเป็นวัยรุ่น ประมาณนี้ครับ อันนี้ ดนตรีของดนตรีสาวๆซื้อให้ตอนเป็น อยู่วัยเรียนวัยละอ่อนประมาณนี้ แล้วเธอก็จากไป และฝากของทิ้งไว้ให้ แล้วก็มีเสื้อตัวนี้ เป็นตัวที่ผม รักที่สุด ตัวนี้ เพราะว่ามันอยู่กับผมมานานมากเลยก็ตอนที่ผมย้ายห้อง ไม่มีเงินจ่ายค่าห้องตอนสมัยมาเรียนแล้วค้างห้องแล้วก็เจ้าของห้องปิดห้องไอ้เสื้อตัวนี้มันติดตัวผมมาตลอดนะครับผม ตอนนี้มันบางมาก บางมากแล้วก็ตอนนี้มันเป็นเสื้อมุ้งไปแล้วเนี่ยมัน เป็นมุ้งไปแล้ว แต่ว่ามัน โลโก้มันยัง ชัดเจนสุดยอดเลยครับผมสมัยนั้นก็มีหนังสือเลยครับ พี่น้องเคยอ่านไหม ถ้าพี่น้องอยู่ในยุคนั้นพี่น้องก็คงสัมผัส หนังสือ ศาลาคนเศร้า นี่ สมัยก่อนนี่เป็นยอดนิยมมากเลย จะจีบสาวต้องหามันจะมี อันนี้ก็เป็นเก็บไว้ที่ระลึก อันนี้สมัยก่อน ยุคแรกคืออันนี้เขาเรียกอะไรวะ เพจลิงหรือเพจเจอร์หรือเปล่าไม่รู้สมัยก่อน ตอนยังไม่มีโทรศัพท์ แรกๆพี่น้องเคยใช้ไหม เวลานั่นน่ะส่ง ข้อความมาหากันทางคนที่ส่งผ่านตู้โทรศัพท์ก็จะเข้าตรงนี้ข้อความเพจเจอร์เพจลิงก์ แล้วก็ห้อยติดตัวนี้ นี่สมัยก่อนมีฐานด้วย ในยุคนั้นก็ประมาณนี้ตอนประมาณเข้ามาเรียนราม ใหม่ๆก็ยุคนี้ไอ้นี่แหละ หรูมากเลยสมัยก่อนอยากได้เลยอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของเพื่อน ของพวกตัวเล็กนี่แต่ของตัวนี้ของ อาจารย์หนูมั้ง ผมไม่เคยได้ใช้หรอกแต่มันหรูมากเลยเก็บไปที่ลึก อันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไร dictionary สมัยก่อนเรียนภาษาอังกฤษอันนี้ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกเรียกแรก แล้วก็มีนี่ครับ หนังสือของคำปูนบุรวีเลือดอีสานอันนี้ผมชอบมากเลยครับเพราะว่าเวลาอ่านแล้วมัน รู้สึกว่ามันคิดถึงบรรยากาศอีสานตอนเก่าๆประมาณ40 กว่าปีที่แล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของจดหมาย ของพ่อช่วงที่ไปเรียนตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์ ติดต่อกันไม่ได้จะเขียนจดหมายขอตังค์ก็ประมาณนี้แหละหรือว่าทางบ้านอยาก รู้เรื่องอะไรก็เขียนจดหมายมามีเรื่องราวเยอะแยะหลายฉบับอยู่ในนี้ ทั้งน้ำตาทั้งเศร้าทั้งน้ำตาบางทีก็ไม่มีตังค์ก็เขียนขอไปแต่ส่วนมากผมไม่ได้ขอครับตอนมาเรียนรามผมก็ ประมาณสัก 4-5 เดือนขอได้ประมาณ700-800เหรอ ถ้าไม่ตายไม่อดตายจริงๆก็ไม่ขอเพราะว่ารู้ว่าพ่อไม่มีตังค์แต่ขนาดนั้นก็ยัง ลำบากอยู่ ที่นี่มีลายเซ็นของคาราบาวทั้งวง ตัวนี้เป็นของสหาย ดิ่ง มันคอหัก เขาเป็นนักดนตรีเปิดหมวก ที่นี้ มีคนทะเลาะกันอยู่ลานเบียร์แล้ววิ่งมาชนเขากีตาร์คอเลยหัก เขาก็เลย ให้ผมเป็นที่ระลึกผมมาซ่อมเอาแต่ว่ามันยัง ซ่อมไม่ดีตอนนั้นไม่รู้ว่าซ่อมไงมันก็แต่มันยังใช้ได้อยู่ เป็นของพาราเมา ใช้ได้อยู่ แต่ตอนนี้เจ้าของกีตาร์ก็ไม่รู้สภาพเป็นยังไงแล้ว ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่า <laughs> แต่ยังไงก็เก็บเป็นที่ระลึก คนอื่น